สวัสดีครับนี่คือดอยเป็นไทยนะครับ ก็อาทิตย์นี้เนาะเรายังค้างวิดีโออยู่ก็มาต่อให้เสร็จก็คือคำถามนะครับขอดูคำถามหน่อยคือคำถามที่เราถามกันอาทิตย์นี้นะครับ ก็เป็นคำถามที่เกี่ยวกับน่าจะค่อนข้างทุกคนน่าจะ ได้ดูโพสต์ <laughs> คอยดู ก็คือ ในความคิดของเราเองนะความสัมพันธ์ที่เป็นพิษนะครับ Toxic Relationship นะครับเป็นแบบไหนเนาะแล้วเราก็ และจากคนอยู่ด้วยเป็นแบบไหนเนี่ยซึ่งเราเชื่อว่าถ้าเราได้อีกครั้งครับถ้าเราได้เรียนรู้เรื่องนี้ครับจะทำให้เราเนี่ยไม่ได้ คือเราไม่ได้ต้องการที่จะตัดสินว่าใครผิดใครถูกในความสัมพันธ์นะครับว่าในความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นคนสองคนมันเป็นสองฝ่ายอย่างน้อยไม่สองฝ่ายดังนั้นเนี่ยจะโทษว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นของฝ่ายเดียวไม่ได้เนี่ยถึงแม้เขาอาจจะเป็นตัวการหลักอ่ะเขาอาจจะเป็นไฟอย่างเงี้ยฮะ เราเป็นน้ำมัน <laughs> ก็บึ้มไปเลยคือถ้าเขาเป็นไฟแล้วเราคิดว่าโอ้เนี่ยฉันเป็นน้ำให้แล้วนะมันแล้วทุกอย่างมันหยุดมันก็น้ำดับไฟเร็วไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยถึงแม้เราคิดว่าโอ้ฉันทำทุกอย่างแล้ว ทำทุกอย่างทำจริงหรือเปล่าฮะเงียบเนี่ยเวลาที่มีปัญหาแล้วเงียบฉันทำทุกอย่างแล้วคือฉันเงียบไม่ได้ช่วยนะครับเนาะดังนั้นคือ มาดูซิว่าความสัมพันธ์ที่มันเป็น toxic นี้เป็นยังไงเรียนรู้ร่วมกันนะครับเรียนรู้ร่วมกันไม่มีใครผิดใครถูก ในความสัมพันธ์นะยกเว้น ผมเคยพูดไปครั้งหลายครั้งนะยกเว้น domestic violence นะครับการทำร้ายร่างกายในความสัมพันธ์เนี่ยไม่ว่าจะด้วยเหตุผลไหนก็ตามแม้ว่าจะเกิดขึ้นครั้งเดียว หาวิธีทางที่จะหนีออกจากหนี <laughs> ที่จะหลบหนีที่จะออกจากสถานที่นั้นให้เร็วที่สุดนะครับขอความช่วยเหลือจากครอบครัวใครก็ได้นะครับให้เราออกจากที่นั้นที่สุดแล้ว อย่ากลับไปอีกครับ ได้โปรด domestic violence การทุบตีเนี่ยไม่ควรจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามนะครับ ภรรยาทำร้ายสามีสามีหาทางครับออกไปเลยไม่ใช่เป็นผู้ชายจะต้องแบบอดทนนะครับไม่ได้ เรื่องนี้ไม่อดทนนะครับร่างกายเป็นของเราเองเรามีสิทธิ์ที่เต็มที่ที่จะดูแลเนาะดังนั้นอยากให้ใครมาทำร้ายแล้วก็ โดยเฉพาะผู้หญิงก็ตามนะไม่ว่าผู้ชายคนนั้นจะดีขนาดไหนก็ตาม หาวิธีทางครับที่จะหนีหรือว่าที่จะออกไปจากที่นั้นให้เร็วที่สุดแล้วถ้ามีเรื่องของลูกเนี่ยก็ใช้วิธีทางกฎหมายครับ คือจะมีประโยชน์อะไรใช่ไหมครับถ้าแม่หรือพ่อเนี่ยโดนทำร้ายตลอดแล้วคิดว่าอยู่เพื่อลูก ลูกนี่จะเห็นอะไร เนาะมันเป็นบาดแผลซ้ำบาดแผลนะครับคือว่า เนาะทั้งหมดทั้งมวลนี้เรามาดูนะครับว่าความสัมพันธ์ที่เป็นพิษแบบไหนยกเว้นข้อเดียวนะครับ domestic violence หาวิธีทางที่จะออกจากตรงนั้นให้เร็วที่สุดเนาะวันนี้ครับเครดิตเนาะขอให้เครดิตนะครับเครดิตในการที่เราจะพูดคุยกันนะส่วนหนึ่งมาจากคุณเมย์นะครับ คุณเมย์เมธวีเครือแตงใช่ไหม คุณเมย์ ชื่อผิดขอโทษ <laughs> ถ้าชื่อจริงผิดแต่เราเรียกว่าคุณเมย์นะคุณเมย์มาจาก Life Skill Thailand นะครับเป็นองค์กรที่ ช่วย อะไร สอน train soft skill ต่างๆครับให้กับ องค์กรต่างๆให้ชุมชนนะแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ในโพสต์ก็ได้ในลิงก์เนาะแต่ว่าชื่อ Life Skills Thailand นะครับซึ่งคุณเมย์ก็ทำหลายอย่างเนาะแล้วก็เป็นนักจิตวิทยาด้วยนะ คำตอบส่วนหนึ่งมาจากคุณเมย์ถามว่าเนี่ยมันลักษณะเป็นยังไง Toxic Relationship ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษเป็นยังไงเนาะคุณเมย์ก็บอกว่า อย่างที่หนึ่งเลยเงียบนิ่งเฉย เนาะไม่บอกอะไรเลยคือไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ คือภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า silent treatment silent treatment เนี่ยที่จริงเนี่ย บางคนก็จะบอกมาสิว่าฉันผิดอะไรหรือว่าบอกหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นก็คือเวลาโกรธก็เดินหนีไปเลยไม่บอกเลยว่าแล้วทิ้งให้อีกคนนึงก็ คือเราอาจ จะรู้หรือว่าเราไม่รู้ก็ได้คือ ในความสัมพันธ์นะครับเราต่างคนต่างพ่อต่างแม่กินข้าวคนละบ้านมาอย่างเงี้ยเรามาอยู่ด้วยกันถึงแม้ว่าจะรักกันหลายเรื่องนี้แต่ว่าในบางเรื่องอ่ะมันต้องการคำอธิบายมันต้องการบอก ต้องการการสื่อสารนะฮะแล้วก็การสื่อสารเนี่ยถ้าเราเองไม่รู้ว่าจะสื่อสารด้วยกันยังไงให้ดี อยากให้ทุกคนลองไปเรียนนะฮะหาคอร์สเรียนนะครับชื่อว่าการสื่อสารอย่างสันตินะครับ Non-Violence Communication เนาะ NVC ที่จริง บ้านเรามีเยอะเลยครับเพื่อที่จะช่วย ให้เราเนี่ยสามารถที่จะคุยกันได้เนาะและอีกคอร์สหนึ่งซึ่งแบบว่า ดีมากและส่วนตัวดีมากแล้วก็เชื่อว่าถ้าเป็นคู่รักครับจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเองได้แบบ อะไรนะ คุยกันได้รู้เรื่องมากขึ้นแป๊บนึงครับ มีเงาดำๆอยู่ ขอโทษ เกิดอะไรคือ ไม่ได้ตกใจเลยแต่คิดว่าทำไมต้นไม้มันสั่นๆเมื่อกี้พูดถึงเลยนะเขาเรื่อง ขอโทษทุกคนนะครับ หวังว่าทุกคนจะแบบว่าอยู่ด้วยกันอ่ะ การสื่อสารใช่ไหมคือเรารู้ว่าแบบถ้ามันมีปัญหาอะไรเราควรที่จะพูดคุยกันและการสื่อสารเนี่ยถ้ายังไม่รู้ว่าจะสื่อสารอะไรครับก็ลองเข้าคอร์สเนาะ non violent communication หรือว่าการสื่อสารอย่างสันตินะครับหาคอร์สที่มีเยอะและอีกคอร์สหนึ่งที่อยากจะแนะนำสำหรับคู่รักครับก็คือคอร์สนพลักษ์ นพลักษ์ก็ถ้าอ่านก็จะรู้นะว่ามีหลายที่ที่จัดอะไรเงี้ยแล้วก็ จะช่วยให้เราสามารถที่จะเข้าใจ คู่รักของเราว่าเขาอาจเป็นรักไหนแล้วก็จะทำให้เราสามารถที่จะคุยกันรู้เรื่องคือได้รู้จักเขาได้รู้จักเราแต่ว่าไม่ได้รู้ในฐานะที่แบบว่าเอามาอ้างนะครับว่าเป็นเพราะแบบนี้ไงฉันถึงเป็นแบบนี้แต่ว่าให้รู้ตัวแล้วก็หลังจากได้จะปรับปรุงตัวได้อีกอย่างนึงที่ขอปรับนะครับรู้สึกว่ากล้องมันจะสูงเกินไป ทุกคนอาจจะ เนาะก็แบบว่าทนด้วยกันนิดนึงนะ ใช่ไหมดังนั้นคือความสัมพันธ์ที่เป็นพิษคือไม่พูดอะไรเลย ผิดบาหน้าบึ้งตกลงอะไรแล้วบึ้ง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 ไปปิดประตูอะไรเงี้ยหรือว่าโกรธแล้วก็ออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขับไปผู้ชายอาจจะออกจากบ้านไปเถอะไม่คือทิ้งให้อีกคนนึงรู้สึกว่า ใช่ฉันอาจจะทำผิดก็ได้แต่ว่าฉันทำผิดตรงไหนบอกหน่อยแล้วก็หลายครั้งอ่ะ การที่ไม่พูดนะครับและทิ้งให้เขานั้นเป็นการทำโทษที่หนักมากนะหมายถึงว่า ถ้าจะเป็นภาษาที่สามารถจะพูดได้คือว่า เธอไม่มีสิทธิ์เลยอ่ะหรือว่าเธอไม่ดีพอที่จะได้รับคำอธิบายจากฉันเนี่ย งั้นคนที่ทิ้งแล้วมันจะดีขึ้นได้ยังไงเนาะมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นพิษไปเรื่อยๆเพราะว่าเกิดความไม่เข้าใจกันนะนั่นคืออันนี้ลักษณะนะใครก็ตามที่ใช้วิธีนี้ ก็ลองฝึกเลิกนะครับฝึกไม่ได้ขอให้เลิกฝึก ไม่ใช่เพื่อตัวนักจิตเอง เพื่อความสัมพันธ์ของคุณนั่นแหละเนาะลองฝึกดูถ้าแบบ มีปัญหาอะไรหรือฝึกไม่ได้นะก็ติดต่อมาเดี๋ยวเราคุยหรือว่า มีหลายที่ครับที่เขาก็สามารถที่จะสอนเราได้ว่าเราเองจะสื่อสารยังไงให้แบบ ให้เกิดความเข้าใจกันอันนี้คือสิ่งที่คือ พูดเป็นเนี่ย ถูกต้อง พูดให้คนเข้าใจเนี่ยดีมากเลยอะ เนาะ ดังนั้นเนี่ยต้องรู้ว่าแบบเราอยู่ด้วยกันนะครับอย่าทิ้งกันให้อยู่ในความแบบ เงียบมันไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยเนาะปิดประตูใส่กันปึ้งปัง ก่อนจะปิดประตูก็บอกว่าตอนนี้โกรธมากนะ ขอ20 นาทีไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวมาคุยกันได้ไหมอะไรเงี้ยคือคุยกันอะว่าโอ้ตอนนี้ไม่ได้ละสิ่งที่เธอทำฉันรับไม่ได้จริงแต่ว่า แต่ฉันไม่พร้อมตอนนี้ขอ30 นาทีได้ไหม ขอไปอาบน้ำก่อนหรือไปอย่างเงี้ยเนาะก็พยายามที่จะคุยกันให้รู้เรื่องอย่าทิ้งให้รู้สึกแบบเกิดอะไรขึ้นตรงนี้อะไรเงี้ยและเวลาที่พูดก็เหมือนบอกนะครับสื่อสารเนาะสื่อสารอย่างสันติแล้วถ้าได้เรียนรู้นะครับจากพนพลักษ์บ้างนะว่า เขาเป็นยังไงเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยจะได้คุยกันแบบว่าเข้าใจอะครับไม่ได้ทิ้งเหมือนกับว่าไม่ได้คุยแบบว่า เนี่ยความคิดของฉันถูก หรือว่าความคิดเธอไม่ดีอย่างเงี้ยแต่ว่าคุยกันให้เข้าใจนะ ก็คอร์สนะครับที่แนะนำคือการสื่อสารอย่างสันตินะแล้วก็นพลักษ์ส่วนนพลักษ์นี่เป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆนะครับแล้วแต่ทุกคนชอบแต่ว่าถ้าใครอยากจะเรียนนพลักษ์ขั้นพื้นฐานนะครับลองติดตามเพจยิ่งโตยิ่งสุขของอาจารย์หมอทานตะวันนะครับก็เป็นอาจารย์หมอผมเป็นแฟนคลับอาจารย์นะแล้วเป็นลูกศิษย์อาจารย์ก็แนะนำด้วยนะก็ประมาณนี้นะครับก็2อย่างที่แนะนำอันที่2เลยก็มาจากคุณเมย์เหมือนกัน ควบคุม control นะแล้วก็ มีการบังคับให้เราพึ่งพิงเขาอะอย่างเช่นว่าสามีภรรยาสามีกับภรรยาอย่างเงี้ยสามีภรรยา สามีอยากจะควบคุมภรรยาเนาะก็ เหมือนกับว่าเนี่ยเป็นผู้หญิงก็อยู่ที่บ้านเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้มีเงินเนาะก็ไม่ได้มีเงินแล้วอะไรเงี้ยดังนั้นก็ต้องรอเงินจากสามีดังนั้นพอทะเลาะกันมาหรือว่าภรรยาไม่ได้ทำตามใจไม่ได้แบบเนี้ยก็ตัดเงิน ตัดการช่วยเหลืออะไรเงี้ยไม่ให้แล้วคือไอเนี้ย เป็นพิษ คือถ้าเรารักใครจริงเนี่ยแล้วเราก็อยากจะควบคุมเขาเราก็เห็นนะว่าใช่บางครั้งการควบคุมแล้วก็การดัดเนี่ยบอนไซมันก็สวยเนาะ แต่ว่ามันไม่เป็นธรรมชาติเพราะเราคนไม่ใช่บอนไซ เราไปดัดไปปรับเขาไปควบคุมเราไม่ต้องแบบนั้นไปคือถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องของการแต่งตัวนะครับซึ่งหลายครั้งเห็นว่าผู้ชายก็จะมี อะไรมี เขาเรียกอะไรบางครั้งมันก็ออกมาในสื่อนะว่าอ๋อแฟนอนุญาตให้แต่งตัวโป๊ได้แล้วหรือว่า มันจะมีเรื่องผู้ชายก็แบบรู้สึกหวงที่ภรรยา หรือแฟนของตัวเองอะ แต่งตัวอาจจะรู้สึกว่า ล่อแหลมเกินไปแต่สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจคือว่าการแต่งตัวมันเข้ากับรับบริบทไหมครับคือว่าบางทีงานสังคมบางอย่างมันก็อาจจะต้องให้ผู้หญิงเขาต้องได้สวยบ้างหรือว่าถ้าเราไม่อยากให้เขาแต่งตัวแบบนั้นนะเราเองอ่ะผู้ชายเองอะครับได้เอื้อไหมที่เขาจะแบบได้แต่งตัว ในลุคที่เขาได้บ้างไม่ใช่ว่าพอเธอแต่งงานกับฉันแล้วเธอต้องตัดไปหมดนะเนี่ย ก็คือ การแต่งงานกับใครสักคนอยู่ใครเราต้องทิ้งชีวิตของเราทั้งหมดที่เราชอบเพื่อเขาคนเดียวเนี่ย ผมว่าอันเนี้ย toxic เขาทิ้งอะไรให้เราบ้างเขาตัดอะไรในชีวิตให้เราบ้างมาคุยกันอย่างไรนะ <laughs> มาสื่อสารครับว่าเป็นยังไงไม่อยากให้เขาแต่งเพราะอะไรห่วงเขาเพราะอะไรบริบทไหนที่ควรจะแต่งได้ไม่ได้เนี่ยคือให้มันเหมือนกับว่าพูดเพื่อจะให้มันดู มีความเป็นธรรม <laughs> ยากไปไหมครับคำนี้พี่ยากคำนี้ดูหนักไปไหมมีความเป็นธรรม ให้สิทธิเขาด้วยเนี่ยเขาควรจะมี consent คือมีการอนุญาตด้วยนะเธอจะทำอะไรกับฉันเธอมันควรต้องคุยกันนะครับไม่ใช่ว่าพอแต่งแล้วก็ เธอเป็นสมบัติของฉันได้ เราไม่ได้มีหลักการเหมือนบางประเทศนะครับดังนั้นก็คือว่าเราเป็นประเทศไทยเนาะถึงแม้ว่า เราอาจจะมีการเคารพนะเคารพผู้ใหญ่เคารพ บทบาทแต่ละคนเนี่ยแต่ไม่ได้หมายความว่าเมื่อเราเคารพแล้วอ่ะในเชิงสามีภรรยาอย่างเงี้ยเราใช่บางคนอาจจะให้สามีผู้นำภรรยาเป็นผู้นำหรือว่า ถ้าเป็นแง่ของ LGBTQ อะครับก็มีเราก็ให้เกียรติเคารพ คู่สมรสเนาะของเราเป็นผู้นำแต่ไม่ได้หมายว่าเมื่อคุณเป็นผู้นำแล้วคุณจะเป็นคนควบคุมทุกอย่างในชีวิตของเราแล้วก็พยายามบังคับให้เราเนี่ยเกิดการพึ่งพิงคุณอ่ะ คือแทนที่เราเองจะพึ่งพิงตัวเองได้เราจะออกไปทำงานได้ เมื่อภาระลูกหมดไปแล้วเนี่ยก็ไม่ให้เราไปทำงานเพื่อที่ จะสามารถควบคุมเราได้โดยเฉพาะการควบคุมการเงินนะครับไม่ว่าเราจะเป็นคู่รักเนาะคู่สมรสคู่รักเป็นสามีภรรยาอะไรก็ตามนะช่วยแบบลอง พิจารณาสังเกตดูดีนะครับว่า มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของเราหรือเปล่าถ้าเกิดขึ้นลองดูซิว่าเรามีวิธีการที่จะคุยยังไงบ้างที่จะให้เรารู้ว่าเราไม่อยากพึ่งพิงคุณนะ เราก็อยากจะมีชีวิตที่เป็นของเราเองแต่เราก็จะเคารพ ในข้อตกลงอ่ะในสัญญาในการจดทะเบียนสมรสไม่ได้หมายว่าเราไม่พึ่งพิงคุณแล้วเราจะไปหาคนอื่นไม่ใช่นะแต่ว่า การ self reliance การพึ่งพิงตัวเองเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นลักษณะหนึ่งนะครับของการเป็นผู้ใหญ่อะเป็นผู้ใหญ่หมายว่าความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่นะครับไม่ใช่แค่อายุนะที่เขาสามารถที่จะเติบโตเข้าใจทุกอย่างได้เนาะอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับแต่ว่าทั้งนี้นะเกิดขึ้นก็ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะแก้ไม่ได้นะลองคุยกันนะข้อสองนี่คือว่าถ้าการควบคุมเกิดขึ้นแล้วควบคุมทางไหนบ้างเราคิดดูดีเนาะควบคุมเรื่องเพื่อนไหมเรื่องเราคบไปเคยไหมควบคุมเราไม่ให้ไปหาครอบครัวเดิมของเราไหมอันเนี้ยลองดูดีๆนะครับว่าเขาควบคุมหรือว่าเราเองด้วยนะยอมให้เขาควบคุมเพราะว่าเราอยากจะเอาใจเขาหรือเปล่า และนั่นคือว่าที่จริงเขาก็ไม่ได้ไม่อยากควบคุมมากแต่ว่าพอเขา ทำมานิดนึงแล้วก็ยอมเพื่อจะเอาใจเขาอันนี้ก็ดูจะเป็นคนที่เราทั้งสองคนนะก็ช่วย ใส่ ความเป็นพิษให้ความสัมพันธ์ของเราเนาะอันนี้ก็ลองดูก่อนนะครับว่าลองสังเกตก่อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะการสื่อสารเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับจะช่วยให้เราได้รู้จักกันมากขึ้นในเรื่องนี้แล้วก็ถ้ามันยากจริงๆเรื่องนี้ก็ลองหาคนที่จะมาช่วยไกล่เกลี่ยเนาะมาช่วยที่จะให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจนะครับว่าที่จริงแล้วการอยู่ด้วยกันเนี่ย รักเนี่ย ผมเนี่ย รักมันต้องมี action เนาะรักต้องประพฤติรักแค่พูดเนี่ย มันเป็นแค่ ลมปาก <laughs> มันไม่คำลอยๆรักใครสักคนการความประพฤติการกระทำต้องเกิดขึ้นได้แล้วรักเนี่ยมีหลายเฉดมากเนาะรักเนี่ยต้องมีการแบบไว้วางใจกันรักต้องแบบว่ามีความปลอดภัยแหละรักต้องมีความเห็นอกเห็นใจเนี่ยมันมีหลายเฉดมากดังนั้นแค่จะบอกว่ารักแล้วบังคับเนี่ย ก็ดูจะไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่เนาะก็อยากให้ทุกคนลองคิดดูนะฮะข้อ3ก็จากคุณเมย์ก็คือ ใช้กำลังให้สำนึกผิดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็คือมีเหมือนกับว่า อะไรนะละครไทยตบตบตบแล้วก็เนาะจูบอะไรเงี้ยคือเหมือนกับใช้กำลังแล้วก็แบบว่าหลังจากนั้นเขาร้องไห้ก็กลับไปง้อแล้วมันก็จะเป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือนวงจรซึ่งแบบ คนที่โดนอ่ะไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็โดนเรื่องนี้ก็ มันทุกข์อ่ะตกลงเนี่ยยังไงแน่อะไรเงี้ยตกลงรักฉันทำไมทุบตีขนาดนี้แล้วก็บังคับแล้วจะเห็นหลายครั้งว่าบางครั้งเนี่ยจะมีข่าวเนาะอันนี้เราก็แบบนำเสนอในการที่แบบไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นนะเสียงแต่ว่าหลายครั้งเนี่ยการทำร้ายหรือว่าการใช้กำลังเนี่ยมันเกินกว่าเหตุเพราะว่าคนที่ทำอ่ะเขาทำด้วยอารมณ์โมโหอ่ะแล้วคนที่เจ็บก็แบบอยู่ในอันตรายมากๆเนาะแล้วบางทีเราก็จะเห็นว่าบางทีก็มีข่าวที่ทำให้เราเสียใจขึ้นมาดังนั้นผมถึงบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทำยังไงนะครับ หาวิธีทางที่จะหนีออกจากให้หมดเนาะถ้าเกิดว่าครอบครัวของเราพ่อแม่ของเรานะครับเห็นเหตุการณ์นั้นแล้วบอกว่าเธอต้องกลับไปนะเพื่อผู้ลูกเพื่อสามีของเขานะ กราบลาพ่อแม่นะครับแล้วก็หนีไปที่อื่น จริงๆจะให้ลูกเนี่ย โดนทำร้ายเนี่ยพ่อเห็นแก่อะไรสักอย่างเนี่ยผมเชื่อว่าสำหรับตัวเองนะอันนี้ทุกคนอาจจะเห็นต่างนะไม่ใช่สิ่งที่ดี ถ้าจะบอกว่าถ้าเธอรักลูกถ้าเธอรักฉันเนี่ยถ้าเธอรักพ่อรักแม่และกตัญญูกับพ่อแม่นะเธอต้องกลับไปหาคนนั้นทั้งที่รู้ว่าลูกเขยตัวเองหรือแฟนของลูกสาวตัวเองหรือคู่รักคู่สมรสเนี่ยของลูกตัวเองเนี่ยทำร้ายอ่ะ กราบลาพ่อแม่ตอนนั้นหาคนที่ไว้ใจได้ครับไปอยู่กับเขาไปหลบตัวไปซ่อนตัว หาองค์กรมนุษยชนที่จะช่วยเหลือ สร้างครอบครัวใหม่ วันหนึ่งถ้าเราดีขึ้นแล้วค่อยไปปรับไปกลับไปกราบขอโทษอะไรก็ได้แล้วแต่ขอโทษทำไม วันนี้ดูนักจิตเรารุนแรง คือทุกคนครับเรื่อง domestic violence เรื่องการทำร้ายเป็นเรื่องรุนแรงมากสำหรับผมนะและไม่คิดว่าเราควรจะสนับสนุนด้านไหนเลย ถ้าเกิดขึ้นเราควรจะช่วยกันเนาะช่วยคนที่ถูกทำร้ายเนาะให้ได้อยู่ในที่ปลอดภัยทันทีแล้วก็เรื่องอื่นๆลองมาไกล่เกลี่ยกันดูซิเพราะบางครั้งเนี่ยถ้าเราแบบว่าแข็งอะต่อต้านคนคนนั้นอะเขาอาจจะทำให้เขาเปลี่ยนก็ได้นะทำให้การใช้กำลังของเขาเนี่ยลดลงแล้วเขารู้ว่ามันไม่ได้ผล ไม่รู้เขาเคยทำกับใครมาไม่รู้เขาก็อาจจะทำกับคนที่ เป็นแฟนเก่าเขาหรือเปล่าหรือว่า ไม่รู้ไม่แน่ใจเราแต่ว่าถ้าเราแบบยืนหยัดแล้วก็หาวิธีทางที่จะดูแลตัวเองให้ปลอดภัยที่สุดนะครับผมเชื่อว่ามันก็จะเป็นการเหมือนกับว่าสร้างเนาะแนวปฏิบัติหรือว่า แนวการจัดการปัญหาให้ดีกว่านี้ก็ยังไงก็คืออาจจะไม่ได้ทันทีใช่ไหมครับแต่ว่าลองหาวิธีที่จะออกจากพื้นที่เสี่ยงครับที่ทำร้ายเราออกมาสุดเนาะอันนี้ก็คือ3หัวข้อที่คุณเมย์เนาะเราได้ให้เครดิตคุณเมย์ <laughs> ที่เสนอมาแล้วก็อันนี้ผมก็แสดงความคิดเห็นร่วมไปด้วยส่วนอีกที่หนึ่งคือว่า ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษอะไรเนาะสำหรับตัวเองนี่คือสรุปในข้อที่4คือว่า ในความสัมพันธ์อะไรก็ตามที่ทำให้เราอะครับ เขาเรียกสับสนนะหรือว่าไม่รู้ว่าเอ๊ะตกลงเราอยู่ในฐานะอะไร หรือดูเหมือนว่าเอ๊ะเราทำฝ่ายเดียว <laughs> เราทำฝ่ายเดียวแล้วเขาเป็นใครอย่างเงี้ย คือในความสัมพันธ์นั้นถ้าสมมุติว่าครับเราพยายามที่จะอยู่ใน relationship อะคือความสัมพันธ์ที่เป็นความรักอะครับที่จะสร้างครอบครัวแต่ดูเหมือนว่าการปฏิบัติจากเขาอะไม่ว่าเขาจะดีขนาดไหนก็ตามนะเขาจะเอาใจเราเขาไม่เคยที่จะแบบบังคับเราเลยเขาให้เสรีภาพเรามากและเขาเองก็ไม่เคยที่จะทุบตีเรานะแต่ว่าสิ่งที่เราเคยคุยกันไว้คือเราจะมีความสัมพันธ์ฉันแฟนนะหรือว่าฉันคู่รักคู่สมรสนะอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลายเป็น situationship นะคือ ดูเหมือนว่าต้องการเราในเฉพาะสถานการณ์หรือว่ามาหาเฉพาะบางครั้งเท่านั้นแล้วไม่เคยที่จะมีคุยเรื่องอนาคตร่วมกันหรือว่ามีเคยคุยแล้วแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่คุยอีกเลย แล้วถ้าสมมติว่ามันมีการ บวกเนาะในเรื่องของแบบว่ามีคนอื่นนะเข้ามาด้วยอันนี้ครับ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นพิษแน่นอนเพราะว่า ทำให้เราเนี่ยสับสนในตัวเองว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราจะไปที่ไหนเพราะว่า กลับก็ไม่ได้เพราะว่ามีคำสัญญากับเขาอยู่จะไปต่อกับคนอื่นก็ไม่ได้ก็เนี่ยมีคำสัญญากับเขาอยู่แต่ว่าเขาเนี่ยรักษาสัญญาหรือว่ารักษาข้อตกลงที่ให้ไหมก็ดูเหมือนไม่อันนี้คือต้องดูให้ชัดเจนนะครับ ถ้าอย่างนั้นน่ะให้ถอยออกมา เลิกหรือไม่เลิกเนี่ยไม่ได้แต่ว่าขอพักความสัมพันธ์ก่อนแล้วพิจารณาให้ดีๆนะครับว่าตกลงเนี่ย มันไปต่อได้ไหมถ้าไม่ต่อไม่ได้ก็พยายามลองคุยกันนะสื่อสารให้ดีนะครับแล้วก็ตัดความสัมพันธ์นั้นเพราะว่าถ้าอยู่ต่อไปเนี่ยสิ่งข้อ3ข้อแรกเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นมา คือความรักหรือความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องมาจากคนทั้งสองฝ่ายเนาะที่จะยินดีครับที่จะอยู่ด้วยกันแต่ว่า ถึงแม้ว่าจะอยู่ด้วยกันไปแล้วเนาะแล้วมันเกิด ทำให้เราเองครับ เกิดข้อสงสัย แล้วก็ไร้อนาคต เนาะหรือว่าบางครั้งก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราเองไม่สามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะ มันทำให้เกิดเราแบบเริ่มสับสนนะว่าตกลงยังไงดีก็ถอยออกมาเนาะ ก่อน แล้วจะพิจารณาให้ดีคุยกันให้ดีนะครับเนาะแล้วเพื่อที่จะให้เรารู้ว่าบางครั้งเนี่ย การจบความสัมพันธ์นะครับจะสร้างเขาเรียกจะเป็นการเนาะคลายพิษอ่ะเป็นการให้เราหลุดออกจากพิษ toxic ตัวเนี้ยออกไปได้ หลังจากนั้นถ้าต่างฝ่ายต่าง ทั้งสองคนทั้งสองฝ่ายครับ สามารถที่จะเรียนรู้คิดได้จากบทเรียนนั้นนะครับแล้วก็ไปปรับปรุงตัวไปเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนึงแต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นสิ่งที่เราได้คุยกันวันนี้ 3-4 ข้อเนี่ย นะ ก็ขอให้ใช้นะครับแนวทางการเจรจาในความเข้าใจเนาะ การออกจากที่นั้นทันทีหรือว่าลองพักเบรกลองดูนะครับว่าเป็นยังไงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะขอให้ทุกคนพิจารณาดีๆนะครับเพราะว่าสำหรับผมเองหรือว่ากลุ่มนักจิตเองเราก็ไม่ได้รู้สถานการณ์ของทุกท่านจริงๆอ่ะแต่สิ่งที่เรารู้ก็คือว่าบางครั้งเราก็มองจากคนข้างนอกเนาะเรารู้ว่าถ้าสิ่งนั้นน่ะมันไม่ได้เหมาะสมกับเราและยิ่งอยู่ไปมันทำร้ายจิตใจเราก็ลองพิจารณาดูซิว่าเราจะเปลี่ยนแนวทางไหมหรือว่าเราจะเบรกไหมหรือว่าเราจะหยุดไปเลยจบไปเลยเพราะว่าอยู่ไปก็เจ็บอ่ะอยู่ไปก็ดูเหมือนว่าชีวิตจะไม่ได้ดีขึ้นเลยและจิตใจก็ย่ำแย่จริงๆใช่ไหม ก็ลองวิธีอื่นครับ เนาะอันนี้คืออยากจะให้เกิดความเหมือนกับความเข้าใจครับและเรียนรู้ร่วมกันว่าเรามีอีกหลายช่องทางในเรื่องการจะมีความสัมพันธ์ เนาะไม่ได้หมายว่าถ้าไม่มีเขาแล้วเราจะต้องแบบ ไม่มีอนาคตแล้วครับ ก็ขนาดมีเขาอะอนาคตมันยังไม่มา มันเป็นวิธีการเดิมๆอะไปอยู่คนเดียวอนาคตจะดีอาจจะดีกว่าก็ได้นะถ้ามันดีกว่าขึ้นล่ะถ้าเราไปแยกกับเขาแล้วทำชีวิตเรามันดีขึ้นล่ะครับลองคิดในด้านบวกเนาะก็ฝากไว้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะเรียนรู้เพื่อเกิดความเข้าใจนะครับ หากเกิด ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษหรือว่าเราสังเกตว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วหาวิธีทางนะครับในการที่จะไกล่เกลี่ยพูดคุยกันก่อนเนาะแต่ว่าเรื่องเดียวนะ การทำร้ายร่างกาย อันนี้ต้องหยุดเนาะหาวิธีที่จะออกจากที่นั่นทันทีนะครับ ก็อันนี้จากใจนักจิตทุกคนนะครับ เรารู้ว่าเราก็ไม่ได้อยู่กับทุกท่านตลอดเวลา แต่ว่าเชื่อว่าทุกท่านอ่ะก็จะดูแลตัวเองได้นะครับ มีอะไรก็โพสต์นะครับคำถามคอมเมนต์ได้เนาะแล้วก็สุดท้ายก่อนจะจบนะขอบคุณคุณเมย์นะครับ จาก Life Skill Thailand เนาะที่ให้ข้อคิดเห็นนะมาให้เราได้คุยวันนี้ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ